สวัสดีนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องของ SketchUp Pro 2021.1 นะครับ ซึ่งทาง SketchUp นั้นทาง Trimble นั้นเขาออกอัปเดตมานะครับ นี้เรามาดูว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ Key Feature ทั้งหมดที่ผมรวบรวมไว้ก็น่าจะประมาณ 8 เรื่องด้วยกัน บางทีอาจจะดูเป็นเรื่องเล็กน้อยนะครับ แต่ว่ามองในเชิงของ productivity ผมว่าช่วยได้เยอะทีเดียว มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ข้อแรกเลยก็คือ สิ่งที่เราเรียกว่า Pre-lock นะครับ Pre-lock เนี่ยปกติก็คือ จะเรียกว่าเป็น inference lock อย่างที่พวกเรารู้จักกันดีนะครับ อย่างปกติถ้าพอจำได้เวลาเราเลื่อนเมาส์ไปในแกน x หรือแกน y ถ้าเราจะคงแกนเหล่านั้นไว้ เราก็จะกด shift ค้างไว้ใช่ไหมครับ ในคำว่า Pre-lock ตอนนี้หมายความว่าเราสามารถจะกดคีย์ที่ต้องการลงไปก่อนเลย ว่าเราจะเขียนในแกน x หรือแกน y หรือแกน z แล้วให้มันทำงานเดี๋ยวผมยกตัวอย่าง เช่นคำสั่ง line ที่เรารู้จักปกติเราจะต้องลากเส้นไปในทิศทางนั้นก่อน แล้วถึงจะ บอกว่าเราจะเขียนในแกน เช่นผมต้องการเขียนในแกน x นะครับ ผมกดลูกศรไปทางขวานะครับ แล้วก็คลิก เห็นไหมฮะ มันก็จะล็อกแกนนี้เลยนะครับ ในทางเดียวกันตอนนี้ผมยังไม่ได้สั่งเลยนะครับ ถ้าผมกดลูกศรไปทางซ้ายทีนึงนะครับ แล้วผมคลิก มันก็จะกลายเป็นแกน y เห็นไหมฮะ อันนี้ก็คือ Pre-lock นะครับ ซึ่งช่วยให้เราสะดวกขึ้นเยอะในการที่เราจะต้องมา ปกติเราจะต้องเลื่อนไปก่อนให้ได้แกน แล้วก็กดชิปค้างไว้ใช่ไหมครับ อันนี้ก็ช่วยได้เยอะทีเดียวนะครับ หรืออย่างกรณีถ้าเราใช้พวก control อย่างเช่นกรณีของสี่เหลี่ยมนะครับ ถ้าโดย default จะสังเกตเห็นว่าตรง status bar ตอนนี้มันจะบอกสถานภาพของคีย์ต่างๆ ที่เราควบคุม จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้ เราสามารถจะ default เนี่ยมันจะมีว่า ตรงนี้เป็น control หมายถึงว่า toggle select center นะครับ หมายความว่าโดย default ในปกติการเขียนสี่เหลี่ยมเนี่ยมันเขียนจากทะแยงมุมใช่ไหมครับ อย่างนี้นะฮะ แต่ถ้าเกิดผมกด control กดทีเดียวนะครับ กด control นะครับ มันก็จะเป็น toggle ไปอยู่ที่ center ทีนี้สังเกตดูที่เมาส์ตอนนี้ผมอยู่ที่ center ของสี่เหลี่ยมนะครับ ผมคลิกไป ผมว่าสี่เหลี่ยมที่ออกจาก center ตลอดเวลานะครับ อันนี้ก็หมายความว่า Pre-lock ถ้าผมจะกลับไปแบบเดิม ผมกด control อีกทีนึง คราวนี้ผมก็จะกลับไปเขียนจากมุม มองในเชิงของกระบวนการที่เราทำงานเนี่ย มันสะดวกมากเลยนะครับ ที่เราจะสวิตช์ไปสวิตช์มาตามสถานการณ์ที่เราเจอนะครับ อันนี้ก็คือ Pre-lock กรณีที่เราเขียน circle สมมติเราเขียน circle นะครับ เขียน circle polygon หรือ arc ก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเรากด control บวกหรือลบเนี่ย มันจะเป็นการเพิ่มหรือลดจำนวน ผมจะลองทำให้ดูนะครับยกตัวอย่างเช่น สมมติผมเขียนวงกลมไป ประมาณนี้นะครับ คลิกไป เสร็จแล้วผมกด control บวก หรือลบ อันนี้เพลิน จำนวนมันเยอะนะครับ ผมลดไปก่อน เห็นไหมฮะ ผมสามารถจะกด control บวก control ลบ เพื่อเพิ่มจำนวนเหลี่ยมได้ ของเดิมเราอาจจะต้องไป ไปกด ใส่คำว่า S แล้วก็ตามด้วย size ใช่ไหมถ้าพอจำได้ ตอนนี้เราใช้ control บวกลบ ซึ่งก็สะดวกดีทีเดียวนะครับ polygon ก็ทำนองเดียวกัน arc ก็เหมือนกันใช้หลักการเหมือนกันนะครับ อันนี้คือตัวที่เราเรียกว่า Pre-lock นะครับ เรื่องที่ 2 ก็คือเรื่องที่เราเรียกว่า Sticky Modifier นะครับ Sticky Modifier หมายความว่า ผมจะให้ดูว่าหมายความว่าไงนะครับ Sticky Modifier นี่ปกติเนี่ยสมมติผมยกตัวอย่างเช่น ผมจะ move กล่องนี้นะกล่องนี้เป็น กรุ๊ปนะครับ สมมติว่าผมใช้คำสั่ง move ปกติถ้าเราอยากจะ copy ไปเราต้องกด control ใช่ไหมครับ ทีนี้เวลาเรากด control ปุ๊บ แน่นอนเหมือนเดิมนะครับ มันขึ้นเครื่องหมายบวกใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นการ copy นะฮะ อันนี้ก็เหมือนปกติ เลือก move ผมลองคลิกกันที่ดูใหม่นะครับ move แล้วเวลาเรากด control ใช่ไหมครับ ทีเดียว มันก็จะติดอยู่ที่สังเกตเห็นมีเครื่องหมายบวกที่ cursor นะครับนั้นผมก็จะกลายเป็นแบบนี้งั้นถ้าเกิดว่าผมคลิกตัวนี้ถัดไปอีกทีนะฮะ เครื่องหมายบวกจะยังค้างอยู่นะครับ ผมก็จะ copy ไปเรื่อยๆ นะฮะ copy ไปเรื่อยๆ copy ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะสะดวกได้เยอะเลยสำหรับการที่เราให้ตัว modifier ตัวนี้มันล็อกอยู่นะครับ อันนี้ก็อาจจะต้องเปลี่ยนกระบวนการทำงานนิดหน่อยทำความคุ้นเคยนิดหน่อยแต่ เชื่อผมนะครับ เราจะพบว่ากระบวนการเหล่านี้มันรวดเร็วขึ้นเยอะทีเดียวนะครับ ถัดไปอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของ push pull นะครับ push pull เนี่ยปกติแล้วเราก็จะมีลักษณะของการดึง face ไปตั้งฉาก ผมจะลองยกตัวอย่างพื้นฐาน push pull ผมดึงไปก็จะเป็นอย่างนี้ถูกไหมครับ อันนี้ก็เรื่องปกติที่เรารู้จักใน push pull แต่ push pull เนี่ยเขาเพิ่มอีกตัวหนึ่งก็คือเราเรียกว่า stretch mode ถ้าเราดูที่ status bar เนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีคำว่าถ้าเรากด alternate เนี่ยมันจะเป็น toggle stretch mode นะครับ stretch mode มันจะเป็นการยืดคล้ายๆ scaling ยกตัวอย่างเช่น สมมติผมกด alternate สังเกตดูนะครับ มันจะมีเครื่องหมายเล็กๆ อยู่ที่ไอคอนนี้นิดหน่อยว่าอันนี้เป็นลักษณะเป็นขีดแล้วก็มีลูกศรชี้ไว้ อันนี้คือ stretch mode ถ้าเราคลิกระนาบนี้ขึ้นไปซึ่งมันมีระนาบต่อเนื่องอยู่นะสังเกตดูนะครับ เวลาผมดึงมันจะกลายเป็น scaling ในทางใดทางหนึ่ง ซึ่งในเชิงของ prelim design เนี่ยวิธีนี้ก็ค่อนข้างจะสะดวกทีเดียวในการปรับ sizing ของโมเดลนะครับ ถ้าเรากด alternate อีกทีก็จะกลับไปโหมดปกตินะฮะ อันนี้ก็คือ push pull ที่แก้ไขเข้ามา แต่ว่าไปแล้วมันคล้ายๆกับคำสั่ง stretch ใน 2D CAD ที่พวกเรารู้จักคุ้นเคยกันนะครับ เรื่องที่4ครับ เรื่องที่ 4 คือเรื่องของ เรียกว่า face normal นะครับ คือโดยปกติเราจะสังเกตดูเวลาเราเขียนสี่เหลี่ยมขึ้นมาเนี่ย หลายกรณีเราจะเห็นว่าเราจะได้สี่เหลี่ยมนี่สังเกตดูนะครับ เวลาเขียนใน release เนี่ย ไม่ว่าเราเขียนยังไงก็ตาม ระนาบที่เป็น normal มันจะหันขึ้นมาหาเรา นะครับ หรือแม้กระทั่งกรณีผมยกตัวอย่างให้ดูในทิศ สมมติว่าผมมาเขียนด้านนี้นะครับ ผมกด Y แล้วกันนะครับ ถ้าผมเขียนด้านนี้ ผมจะได้ระนาบที่หันหน้ามาหาเรา แต่ถ้าผมหมุนไปอีกด้านลองสังเกตดูนะหมุนไปอีกด้านอย่างนี้นะครับ แล้วเวลาผมใช้ เขียนในแกน y เหมือนกัน แล้วผมเขียนสังเกตดูนะครับ ระนาบมันก็จะหันเข้ามาหา ตัวเราตลอดเวลา ซึ่งยิงช่วยให้โมเดลมันสะดวกขึ้นนะครับ หรืออีกกรณีที่เราอาจจะเจอปัญหาคือกรณีแบบนี้ เวลาเราเขียนเนี่ยส่วนใหญ่เราเจอปัญหาที่ back face มันขึ้นมาแบบนี้นะครับ ทีนี้เวลาที่เราใช้ push pull ดึงขึ้นมา สังเกตดูนะฮะบางทีถ้าเป็นระนาบด้านหลังเนี่ยพอเราดึงขึ้นมา เราจะเกิดปัญหาประมาณนี้ เช่นกรณีเราจะเห็นว่ามันมีระนาบที่เป็น ด้านหลังขึ้นมาแล้วต้องมานั่งซ่อมนะครับ ต้องมา reverse face อะไรกันเต็มไปหมด ถ้าเป็น release ใหม่ ในตัวล่าสุดที่ทำมา ทุกอย่างเวลาเขียนมันจะหันหน้า หรือเป็น face normal ตลอดเวลาโดยเฉพาะถ้าอยู่บน plan view งั้นเวลาผมยืดโมเดลนี้ สังเกตดูนะครับ มันจะไม่มีกรณีที่เกิดปัญหาที่เป็นสี back face ขึ้นมาอีกต่อไปแล้ว อันนี้ก็ลดภาระในการที่เราต้องมานั่ง reverse face ไปเยอะทีเดียวนะครับ เรื่องที่ 5 นะครับ เป็นที่ทราบกันดีว่าเวลาที่ mesh มันเยอะเนี่ยนะครับ SketchUp จะเริ่มช้าลงเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นให้ผมจะให้ดูตัวนี้ mesh ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็น polygon ที่อยู่ประมาณเป็นใบไม้ซึ่งอยู่ประมาณ 80,000 polygon เท่าที่ผมเช็คประมาณนี้ นี่สังเกตดูว่าเราสามารถที่จะขยับมัน นะครับ แต่ด้วยความที่อันนี้เพลินเครื่องที่ผมใช้ตอนนี้เป็น MSI G66 นะครับ ซึ่ง Graphic Board มันเป็น 3070 มัน speed ค่อนข้างจะดีมากทีเดียวนะครับ แต่ว่าเท่าที่ผมทดลองดูแล้วเนี่ย ถ้าเป็น release เดิมเนี่ย เวลาเราเจอ mesh เยอะๆ แบบนี้มี shadow อะไรแล้วเนี่ย speed มันจะ drop เยอะโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าตามที่ทาง SketchUp เคลมไว้ก็คือว่าถ้าเราเริ่มต้นทำ polygon เกินประมาณสัก 20,000เนี่ยนะครับ มันจะเริ่มตกลงแล้ว แล้วก็ด้วยความที่เขาทำ API ใหม่ในการ handle พวกสถานการณ์ของ polygon เนี่ยนะครับ เวลามี polygon เยอะๆเนี่ยก็ ดูมันจะดีขึ้นนะครับ เรื่องที่ 6 นะครับ คือเรื่องของ Live Component นะครับ Live Component เนี่ยพวกเรารู้จักกันดีว่าเวลาเราดึงโมเดลที่เป็น Live Component มาเนี่ยนะครับ ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่า ผมยกตัวอย่างให้ดูเวลาผมดับเบิลคลิกมันไปนะครับ เราจะได้ configuration ของ Live Component ขึ้นมานะครับ แต่ Live Component เนี่ยบางทีถ้าคนเขียนเขาเขียนด้วยนิ้วฟุต ใน parameter ตัวนี้มันก็เป็นนิ้วฟุตครับ แต่ใน release ปัจจุบันเนี่ยเขาแก้ไขเป็น unit อย่างเช่นตอนนี้ผมหน่วยเป็นเมตร สังเกตดูนะครับ width height ตัวนี้มันจะเป็นเมตร ผมจะลองให้ดูนิด ผมจะลองเปลี่ยน unit นะครับ model info นะครับ เสร็จแล้วผมจะลองเปลี่ยน unit จากเมตรเป็น มิลลิเมตรแล้วกัน ยกตัวอย่างนะครับ เสร็จแล้วผมไป double click ที่ Live Component ใหม่ สังเกตดูที่ Dialog นะครับ สังเกตดูที่ Dialog นะครับ จะพบว่าตอนนี้มันเปลี่ยนเป็นมิลแล้ว เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นกระบวนการทำงานของเราเนี่ย มันก็จะสะดวกขึ้นเยอะ เพราะเวลาเราทำงานที่หน่วยวัดใด ถ้าเราต้องมาปรับพารามิเตอร์ที่หน่วยวัดมันไม่ตรงเนี่ย คงไม่ค่อยสะดวก อันนี้ก็ถือว่าเป็นการปรับปรุงที่น่าสนใจมากอันหนึ่งนะครับ เรื่องที่ 7 นะครับ เรื่องที่ 7 ก็คือเรื่องของ IFC นะครับ โดยปกติพวกเรารู้จัก IFC ใน SketchUp กันอยู่แล้ว เพื่อจะส่งไป BIM Application หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ใน Release ปัจจุบันถ้าเราไปดูที่ Model Info เนี่ยนะครับ ถ้าเราสังเกตดู Classification แล้วเรา Import เข้ามานะครับ สังเกตดูนะครับ ใน Release เดิมเราจะมี IFC 2x3 เป็น base อยู่ ซึ่งใช้กับซอฟต์แวร์ทั่วๆไปนี่แหละ แต่ว่า ใน IFC ตอนนี้มันเพิ่มเวอร์ชันล่าสุดที่ announce ออกมา แต่ก็หลายปีแล้วนะครับ ก็เป็น IFC 4 ซึ่งซอฟต์แวร์หลายตัวเริ่ม implement IFC 4 กันแล้ว เพราะฉะนั้น SketchUp ก็ support IFC 4 ที่จะส่งออกด้วยนะครับ ก็เราสามารถจะ import ตัว IFC 4 classification เข้ามา แล้วก็ใช้ assign ลงไปบนโมเดลได้นะครับ เรื่องสุดท้ายคือเรื่องของ layout นะครับ ใน layout เนี่ยตั้งแต่ตอนที่มี 2021 ช่วงแรกเนี่ยนะครับเขาก็มีการพัฒนาเรื่องของความเร็ว ของการจัดการกับ viewport ของ SketchUp ไปแล้วนะครับสำหรับ release เนี่ยก็มีเพิ่มเติมนิดหน่อย แต่ผมว่ามันก็เป็นความสะดวกทีเดียว ก็คือในกรณีที่เราเลือก viewport ของ SketchUp ขึ้นมาเนี่ยนะครับ ทางฝั่งที่เป็น SketchUp Model เนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าส่วนที่เป็น Scale List เนี่ยนะครับ แต่ก่อนเนี่ยเราต้องเลือกจาก Pop up นะครับเป็นหลักนะครับเลือกจาก Pop up เป็นหลัก ถ้าเราไม่ได้ Scale ตามนั้นเราเลือก Custom ก่อนเพื่อจะตั้งค่า Scale ตอนนี้เนี่ยเราสามารถจะใส่ text ที่มีความหมายถึง scale ได้ ผมยกตัวอย่างเช่น สมมติผมอยากได้1ต่อ 50 ผมอาจจะพิมพ์1 colon 50 อันนี้ก็เป็นปกติเลยนะ พอ enter ไปมันจะเป็น scale 1ต่อ 50 มันจะรับรู้เองว่าดึงตัวไหนมา แต่ถ้าเกิดว่าผมใส่1/25 ก็ได้นะครับ1ส่วน25 ก็เป็นสเกล1ต่อ 25 เหมือนกันนะครับ ก็ปรับได้เลย หรือบางทีเราจะบอกว่าผมจะเปลี่ยนตรงนี้ไปเป็น 50ส่วน100ยกตัวอย่างนะครับ มันก็จะเป็นสเกลมันจะไปคำนวณดูว่าถ้า 50 ส่วน100แล้วมันก็คือ1ต่อ 2 นั่นแหละ อะไรแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นกระบวนการที่เรากรอกข้อมูลในเชิงของ scaling เนี่ยมันก็สะดวกขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็น ฟีเจอร์ที่ผมรวบรวมมาในการอัปเดตตัว 2021.1 นะครับ ก็พวกเราลองไปใช้ดูนะครับ ผมว่าหลายตัวมันก็เพิ่ม productivity ให้พวกเราได้ดีทีเดียวนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีก่อนนะครับ